พี่น้อง
ไปแล้ว
ปลาไปแล้ว
เออมันติดก่อนมันติดไปฟังพูดเกี่ยวไว้เออ
ไปแล้วไอ้ปุ้ย คักอยู่เหลียวผู้ใดผู้มาสิลงไปเอา
บ่ ให้ลูกให้หลานลงก่อน
สิ
เดี๋ยวตัวนี้ไป
ว้าวอีหลี อีหลี
นั่นเจ้าวันนี้พูดอีก
อีหลีพี่น้อง
ยังไงใช่ล่ะ
เอา พี่น้องหมานแท้
ของปูเนาะ
อุ้ ยแม่มันสินพ่ออีเหลียวเบิ่งหน้ากันอีกคือเก่าตึงก็หาบังหันเนี่ยก็ดีคือกัน
ไปเขียง เอ้า ปากกานี่ยังวะล่ะ
โอ้นี่ปลาเข็งพี่น้อง
แม่900,000มาได้เนี่ย
โอ้ยสิพ่ออันนั้น
ปลาไหลเก่าด้วยนะ ถือปลาไหลเก่าด้วย
ปลาไหลเก้าคือปลาขอน้อย
บ่พอปนสามตัวบ่พอปนเด็ดเดียว
ลืมได้นั่น
แต่
ลืมได้นั่น มีการซองเบิ่งกูเด้
สวัสดีครับพี่รุ่นครับ
นี่มีที่บัน
สวัสดีจ้าแม่น้องวัดศิลป์อีสานบ้านน้องน้อยจ้า
มีทิศ ไปมาใส่ หาปูหาปลาสายข้องหวยครับมื้อนี้
หนึ่ง
ไปมื้อนั้นบ่ใครปานใดมื้อนี้ก็เลยว่าลองมื้อหน้าเถอะ
สอง สี่
10
ตัวนี้แมนบ่นี่
แม่นคือหมูล่ะ
แม่นบ่แม่น
สวัสดีครับพี่น้องค่ะแม่
สวัสดีครับ
ก็ได้หรอ ก็ได้หรอ
<laughs> ลืมแล้ว
นี่30
โอ้ย
ข่อยว่าเราตัว
โอ้ยเว้ย
30แล้วอยู่นี่
30เดี๋ยวนำไปไปลุยนะเพิ่น
เนี่ย ลุ้นกันพี่น้องมื้อนี้สิได้บ่สิหมานบ่พอได้
มันหลงแต่อยู่พี่ไปก่อนหนึ่ง
ปนได้แก้วพอได้ออมบ่
3 4 5
ลุ้นกันเด้อจ้ะมื้อนี้มาสายห้วยจ้ะ สายห้วย รุ่นวัดท่าดีพะนะเป็นตะ ปลาไหลปลาหยังลงมานี่ เพราะว่าก็สั้นสั้นเด้พี่น้องคล้องห้วยก็ได้ กูว่าโยนลงโยนลงโลดพะนะ โยนลงแต่ว่าบัดยามเฮาเอาขึ้นมันสิ มันสั้นๆนี่เฮาต้อง ระวังเด้อพี่น้อง อยากแม่มันจึงพาไปเบิ่งทางพี่ ไปคอยไป
โดนขึ้นดงไปเลยแหม
โดดดงดง
เต้นดงไปคือยังปีนแบบ
วิ่
คุณเห็นบ่ปลา
ขาข่อยพ่อเงา
คอยไป
เออนั่นล่ะ
ไป
ฮึบ
ไอ้ปุ้ย
ฮึบเอิ้นฮึบเออโอ้ความคิดหลงเว้ย
บัดนี้ปูได้บัดนี้ไปปู
บ่ปูบ่ไปปูอยู่ฟังพี่
มันเอามึงทันติโอ้ยมัน
เออ ย่อยคนโดดตามไปปูอีกละ
เออข่อยว่าโดดเด้อ
เอา
แต่ข่อยย่างน้ำคัดแท้ข่อยก็ตกอยู่
จะได้รุ่นร่องเถอะใส่ร่องเถอะบูใส่นี่หลังแรกนี่
อันนี้ละลงนี่ละใกล้ๆเนี่ยเฮา
นี่ รุ่นคนละฟังพี่น้องนี่ คนละฟังไป
ฮะ ไปแม่มันสิบ่โดดดงดงน้ำดอก บ่หาวปะนั่น ไป 1 2 สองนี่ สามมันนี่เมื่อเขามีเท่าไหร่ครบทอเก่าบ่
เพิ่นว่ามี30อยู่ทางพุ่น แต่ว่าอยู่นำปูนับคือได้41เส้นเด่นเพิ่นนับถึงเพราะว่างวดแรกเขาเท่าไหร่ก็
73
73ก็สิคืออยู่ล่ะมันเพราะว่ามันขาดนำ
โอ้ พอดีล่ะ เอา3กับ4เป็น7
ตอนนี้เด็กคงเหลือ
กับปูกับ41เตี่ย
งาน
ของเรา30โอ้ก็พอดีล่ะมันขาดน้ำสอง
ปูสิไม้ไว้
ไว้โอ้
ใส่ไว้
ไม่ทิ้งไว้ เด็กหน่อยมาถือหนี
เออสิบล้อ
โอ้10 ล้อขอสามชาคือวันนี้เปียก <laughs> อย่าขอสามชาคือวันนี้ <laughs> คันเพิ่นเห็นมันก็สิเบียมให้อยู่
ตั้งอยู่ที่
<laughs> เบิ่งใน TikTok ของน้อยๆแม่มันขอสามชาแหมเพิ่นบ่ทันได้บีบให้โดนๆมันจังบีบให้ตกเข้ามาอย่ามันตกของ ตั้งแต่เรียบตน ตั้งเป็นตาหัก
เด็กน้อยๆ
แม่นเด็กหน่อยมันอยู่ป.3 ป.4ไปจังซี่ล่ะ เป็นไหนมันล่าอันหนึงเด้
นี่คือ มันล่านี่ล่ะล่าก็บ่เป็นหยังดอกนี่
นี่ล่านี่ล่ะถือ
ล่ายังถือปลาคอใหญ่
เงียงมันยังอยู่ดอก
ยังดีอยู่ กินลงไปเลยค่อยถือค่อยถือ
สิบืนไปได้หมดแล้วเนาะ ถื
ค่อยถือ
อถ้าเจอมันไปกลางสายเห็นไดล่ะปู่
ลงออกคือเก่าแต่ว่าน้ำตุ่มหัวยันมือสองเสียมยิน้
เอาปาด เว ยเห็นไดล่ะเฮา
ต้องยานค่อยถืออย่างเดียว ไม่สาวคอก็ได้
ติปู
นะ
ว่าใต้เห็น
ค่อยถือเงิน
เพราะว่าก้อไว้น้ำก็สิบ่ดีอยู่บ่ปูก้อไว้น้ำเด้อ ลงเอาบ่ได้คือปูเด้ <laughs> โอ้ย มันลงแห้งเดี๋ยวทางคุณพี่น้อง
ไปแล้ว
ตุยลุยลง ยาได้ปุ๋ยมันทางสั้น ตอนนี้ก้อนลวกไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้ว ไปแล้ว
ปลาไปแล้ว
เจ้าว่าเจ้าสิลงเอาเด้อเจ้าเว้า
เออมันติดก่อนมันติดไปฟังพุ่นโอ้ยตั้งพุ่นก็ถือกี่
ไปแล้วไอ้ปุ้ย เฮ้ย
ตั้งพุ่นก็ถือกี่บึ้มบ่นึงตั้งพี่
จักแล้ว ไอ้ปุ้ยมันไปพุ่นแล้ว
มาใส่
<laughs> ไปแล้วกลางสาแล้วพี่น้อง
เก็บ
ไปกลางสาแล้ว มันถึงมันถึงนะมันก็ไล่ไปสั้น
เออบ่ต้องถือเพียงว่าบ่ต้องย่าน
ที่ปู เดี๋ยวมันไปของอยู่กลางคุณโอ้ยพี่น้อง
นี่เราเรื่องงาน
ไปแล้วมีหรอ เงียบหมดหรอ ของก็ลอยขึ้นมาไปรวด
เดี๋ยวเราขอฟัง
ทางนี้เป็นไดนี่
ว่านบึ้มหมดเลยอยู่นี่เลย
โอ้เดี๋ยวก็ได้ดอก นั่นเด้นั่นเด้ตอดแล้ว
นี่ ต่อปะ
ตอดอยู่
เดี๋ยว
ตอนมือมับมับ
ว่าใจบ่ต้องห่วงดอก มีคนครบในน้ำ
โอ้ย มันจะพาไปเบิ้งไปแล้วปัว ไปแล้ว ปัว มันอยู่ โอ้ยมันตื่นแม่มันสินเหรอคือ นั่นละมันสิถืออยู่ในน้ำคือปูว่าล่ะ
โดดผมว่ามัน ไปว่าตัวน้ำรวบกบ
ไปเฉียง เฉียงหน่อยเดี๋ยวผู้พายขี่ก็เดียนแลน
อ๋อ
อีซิลีเหรอ
เดี๋ยวกูตี
เอาเพิ่นคือจอดถ่ายรูปอีหยังเนาะนั่น
โอ้ยเฮ้ย
นั่นถ่ายรูปถนน เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นดอก
แม่นบ่หรอ
งาน
แม่นบ่ปะเอาปล่อยให้หมูบ่เลย
<laughs>
หมัน
เห็นปลาคือว่าล่ะ <laughs> เอาไป
ส่งมันส่งมันไปสิ
แม่มันสิแยกทางกันก็ให้ปุ๋ย ไปกับปูดีกว่า ทางนั้นมันอันตรายเกินไป
ทางนั้นมันหกปวด
มันต้องได้โดดหาวโดหาวดงไปพุ่น ไม่หยัง
ปลาคอบอนร้อยตัวคุกคุกเลย
เฮ้ย คอยลงนะปูโอ้ย
บ่ได้ลบไป
เนาะ มันยังว่าขึ้นไหมเอาไม้ขั้นก่อเนาะ
ขอให้ถือ แม่นขอให้ถือขอให้ถือบ่ต้องห่วง
ไม้ขั้นก่อมานำเฮา
นี่ไม้ไว้เมื่อกี้
เด็กหน่อยมาถือหนีเนาะ
งงไปใจเลยเมื่อกี้
เหลือจากอันเฮาไอ้ปุ๋ย ใกล้หมดแล้วติ30 อัน ปู41ผู้ใดเอาสิไปเรียนใส่
ใช้เกียนโจกน้ำ
ไปรุ่นกันมื้อแลงได้มาบ่ฮะ
ชักว่า เดี๋ยว
แลงบ่มากับมื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะเด้อพี่น้องแกงหูแกงตาเฮาพุ่นล่ะ ไปส่ำใดเฮาก็เอาเฮา หาอยู่หากินไปละพี่น้องพอได้ กินเช้ากินสวยกินแลงไปนี่ล่ะ มันพาไปไกลละติปู
ถ่ายสุดแล้ว
หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
ไป
ถ่ายปะยามรอเบิ่งขึ้นมา
ไอ้ปุ้ยก็ไปเบิ่งของไอ้ปุ้ยจ้ะไม่ยางไปนำกันนี่
สายง่าย
บ่ฝากพี่น้อง มันคือสิพอแห้งเนาะ
หิวเขา เฮ้ย เขาหิวตัวขาว
สิ ว่ากระเดาคือผักขี้นินเนาะ
เพราะเราตัวหย่อนไงปะนี่
กระเดากับกระเดาไผว่าหยัง
ผู้เสียวสิ
ตัวยัง
<laughs> ถามซื่อๆนั่น
โอ้ทางอยู่เนาะ
ยมยั่วยั่ว
โอ้กักยื่นเดี๋ยวบ่เกี่ยวไว้
คักอยู่เหลียวผู้ใดผู้มาสิลงไปเอา
บ่ให้ดูเวลาลงก่อน
สิ
เดี๋ยวตัวนี้พญายมันสิลงเอาดอก
จับดีๆแน่ล่ะพี่
บ่ต้องห่วงพี่ดอก
ตามลงนี่บ่ล่างเอาเด้
ยินบ่ว่าตรงห่วงพี่ดอกน้อง
หัวคนว่า ประเภทน้ำนี่เพิ่น
โอ้ ยมันบ่เกี่ยวไว้เดี๋ยวเนาะ
เป็นไงล่ะปลาดุกนี่จิ
จักล่ะ โว้
แม่งอยู่ไสล่ะ ว้าวอีหลี
หืม
อีหลี
นั่นนั่นจะว่าอยู่เหนือ
อีหลีพี่น้อง
คือว่าใช่ล่ะ
เอา โอ้ยโอ้ยตามพี่น้องเอาลงไป
โอ้ยโอ้ย
เอา
ใช่ล่ะ
นี่
นั่น
โอ้นี่
เอา
พี่น้องเข้าหมานแท้
ของปูเนาะ
แม่มันสินพ่อ
ไป
เอาไปเป็นผู้ลงของเก่าตัว
เครดิต
เอาไป
โอ้ยนอกกอขันพี่น้อง
เอื้อ
ไปไปเฮ้ย อีหยัง
ท่านบ่ล่ะ มันหลุด
หลุดน้ำ
ได้บ่
เลยบ่
คิดว่าอยู่
เจ้าเล็บคุก
เรียกปากแห้ง
เดี๋ยวพี่น้อง
แล้วคุบไล่ได้ล่ะ
ปากโอ้
เห็น
โอเค
มันเป็นเสีย
ฝีมือ
นี่
โอ้มันก็ค่าบิดอยู่เนาะ
โอ้โหย
โบค่าเดี๋ยวมันหลุดแล้ว
นี่เอาไปคันพี่น้องแม่นกินขึ้นบ่ได้โอ้ไปไป
เดี๋ยวนี้โตเสียข้างคน
ไป
ถามดูสิดอก
ขนาดหลุดแล้วดิ
เออ
เวลา
หลุด
บ่
หลุดละติว้ายหลุดอีหลี
หลุดแล้ว
ปลาดุกหน้าตัวนี้
ตัวนั้นบ่แม่น ปลาดุกหวย
ปลาดุกห่วย
ปลาดุกห้วย
แม่น
เรียกว่าปลาดุกนะ
ไอ้ขี่มันก็อยู่หน้าแหละมันแล่นเข้าห้วย
เพิ่นว่า
แม่น
เอาขัน
หนึ่งตัวหนึ่งเกียมเด้อเบ็ดพญรุ่นหมานบอกแล้ว
เนี่ยมันเป็นน้ำพุโลกของเรา
ไปเพิ่งมาดอกเป็นน้ำพีนี่ล่ะ
แม่นบ่ลมมวยพญรุ่นอยู่หั่นคือยังไปปลดปลาพญรุ่นเปิดรถ ว่าบ่ฝีมือเนี่ยนี่แล้วจัดเลยบ่ได้ว่าหั่น
โอ้ยก็จังสั่นเลย
ลองกับน้องมวยเก่าบอกกันดอกว่า
โอ้ยพี่น้อง อันนั้นมันมาแตาใส่ขัน
ลากมาใส่ก่อน
โอ้
เอาแผนพญรุ่นแล้วลงเลยบ้าปุ้ยคนนุ่งคนแน่นบ่ย่านน้ำ
ไปแม่ เอ้ย ผู้ใดบูว่าสีลง
โอ้ด้านนี้ไปสาวแล้วเฮา เมียวะล่ะ
โอ้นี่ปลาเข็งพี่น้อง
แม่900,000มาได้เนี่ย
มันแท้ๆเว้ย เบ็ดพญรุ่นอุ้ยระวังปลาลูกคอกเฮ้ยปลาหยังบอนบุ่มพุ่น
ใส่
พูนไหม อ้าไผ่บักไง
ปลาคอ
ไปเฮาไปถ่าเอาอยู่ฟังพุ่นก็ได้ดอกพุ่นนั้นไป
ไปครับเปิดไปหมดแดง
นี่ก็ถือพี่น้อง ดินดึบดึบอยู่ปลาหยังปุ๊ ยังชิ้นมาก่อนหมู อยู่กับไก่นึง ข้าวเชี่ยปักบุ่งพี่น้อง เป็นไดปลาหยัง ปลาหยัง
รูดเราก็น่าท่าคุณ
ปลาหยัง ปลาดุกเด้อคือบางซ่องปลาเข็ง
ปลาเข็ง
เข็งไง
ปลาเข็งให้พี่น้อง
มีแต่ตัวงามๆเนาะ
แม่น
บ่ลงไปน้ำเด้อ
เป็นปลาดู
โอ้ เข็งหน่อย
จริงๆหน่อยพ่อปีพ่อเจียว
ทำนี่กะอะ ทำนี่ก็ดีกันแหละ
หลายตัวสัวฮะ
ทำนี่ก็เป็นพระคุณอย่างสูงเห็นเด้ สิ่งอิ่ม ให้เกียร์หลายๆ โอบไว้
สีหน่อยวะที
ตำแก้วขึ้นนี่เว้ย
อยากจะบอกคือกันแล้วเนาะ แซ่บที
บีบัดใดก็เลี้ยวเบิ่งหน้ากัน
เข้มที
ว่ามันสิหมด
โอ้ จะปมไหลวะที
อีเลี้ยวเบิ่งหน้ากันอีกคือเก่าตึงก็หาบังหันเนี่ยก็ดีคือกัน
ไปเข็ง ไรอะไร
อ่ะถือกุละโตพี่น้อง
ไรสู
หาอยู่หากินเนาะ ได้หยังก็เอาพี่น้อง
ไปซื้อมันเลี้ยงได้เด้แต่ว่าเฮาไป หาใส่นี่มันก็ต้องธรรมดาละทั้งน้อยทั้งใหญ่มาคือคนละ
เอาหานี่ ปนกันอ่ะไป อีกเดียนกันน้อยหลาย หน่อยใหญ่
เดี๋ยวเห็นว่า
คือกัน มีอยู่บ่
ไป
ของ
ของมัน
ขอเวลาพี่น้อง
นี่ก็สุดโตอยู่นี่เดียวนี่
ตึงก็โมอยู่
โอ้คืออยู่
ถือผู้ละตัว ไปชิงอีกคือเก่าพี่น้องโอ้
ไปกินไงอีกนิดหน่อย
ยได้หลายตัวแล้ว
แต่ตัวใหญ่ๆงาม
มันอยู่มันอยู่
ของห่วย
ของหวยเฮา
ของห่วยเฮาที่
ของเฮาแหละเนาะกินหากินน้ำกัน
เฮามาใส่แม่ว่าติ
แม่น
ของห่วยซะโอ้แม่เป่ง
สาธารณะพี่น้องแม่เป้งบน
บ่มีมันบนบ่ได้เด้มันบ่มีปีก
มันบินลงมาแล้วมันกัน ปีกโลน
เอาแม่เป่งใส่เปียงเด้อซิล่ะ
มันบนนั่นล่ะ มันสิแรงค่ะบัดนี้ บ่ตกแห้งก็แรงคัก
แม่เป่งใส่เบิ่ง เพิ่นว่า
เพิ่นว่า แม่นสินว่าเอง
บ่ต้องเพิ่นดอกว่าติ
<laughs> มันมีอยู่สองอย่างนี่แหละ
แม่เป่งใส่ลองเบิ่ง
ยังอีกคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าก็ดี มันติดเดี๋ยวมันสุหลังเก้าปุ๋ยคือมีแต่น้อ
เป็นได้น้อติ
เป็นไดน้อ อีกหนึ่งตัวหนึ่งแต้มพี่น้อง
ตัวความงาม
หมิ่นอะไรพี่น้อง
มันอยู่เลิกเนาะ
ขิงคือเก่า
เขียงคือเขา
ปูว่าโอ้หนักแล้วนะ
ได้ปิ้งเลี้ยงจนว่าหนักกว่าดีเด้อ
พุ่นแล้ว
ของบ่ปุ๋ยยังเป็นได้เด้อนี่
มีซีเรียอยู่
ทูบ
ได้บ่บุเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งกันพี่น้องทางพุ่น
อย่าเฝ้าคุยว่าติขึ้นจากน้ำจังเบิ่งของกันเด้อเพิ่นว่า
ถืออีกแล้วพี่น้องปลาเข็ง
ของวัยรุ่นผู้โพด
เดี๋ยวตัวพี่น้องก็นับเบิ่งเด้อ แล้วนับ
ว่าเลี้ยงหลังบ่เนาะ
เลี้ยงหลัง
ท่านนั้นก็ยอๆอยู่นั่น
นั่นมันสั่นแล้ว
ปวดข้าวเพิ่น
คนสิหมานก็เฮ็ดจังได๋ชุดบ่อยู่หลังบ่อยู่ดอกพี่น้อง
ดวงกำลังขึ้น มีแงงาม
โตคือ
เนี่ยหลายตัวเติบอยู่
แต่เอาขึ้นมึงดู เอาหลายก็หลาย
หลายอยู่
แต่ว่าซ้ำมัน
เดี๋ยวไปเบิ่งของกันเฮา
เอาไป
เอานี่เดียวนึงอยู่นี่มันหายตัวนี่แม่
พูนฟิวไปพูน
มันไปพุ่น
ไปพุ่นติ
พูน
อ๋อไป
<laughs> มีน้อยอยู่กลางกันห่วยคุณพี่น้อง ปลาเค็ง
ถือบ่ล่ะ
ได้
โอ้ ของแท้แปดตัวนี่
ยินเอา
มีโน
จ้าสาผม
นี่ละสูตรของวัยรุ่นโอ้มีพลาด
แน่นบ่
ถือกับถือจนขี้คร้านปลด
พุ่น
สิส่วนทีมงานมาใส่เบ็ดยังเบ็ดยังมืออยู่ หากินกับปลาอยู่
มาสิดเอาเนาะ
แม่น
มาสิดสิบ่ติดดีติฮะ
จังหวะ
มองด้วยตาเปล่าปูก็ชนะแล้วล่ะ
คิดว่า
ชนะใสๆเลย
ก็เดี๋ยว
นอกกอคือเก่าแหละพี่น้องนี่ก็บ่ไหลอันนี้อยู่เบ็ดปูก็มี
เท่มาดู
เอาเท่เอาใส่น้ำกันอันนี้ไปใส่น้ำเนี่ย
ไล่ตัวนี้เนาะ อึ๊บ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 
มันก็มืดจังน้อยเด้อพี่น้องบ่มีไฟมานำจ้ะเพราะว่าเฮามาตะเวนอยู่
แม่น หนึ่ง สอง
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
สามสี่ 5
มันก็สิมืดมืดจังน้อยพี่น้อง
6 6
โอ้ที่ออกลวกออกเสียเลย
7 8
ส่วน
9
อันจั่งซี้เราเบ็ดคันมาสิบ่ดีติห
9ตัวจะไปรุ่นถือกระถือ9กับ3เป็น 12เนาะโอ้หมัน
มัน
โอ้
พี่น้อง
โลตัวนี้เบา
คนอีหยังมาหมันพะโล้พะโล้
มื้อเช้าพอกันอีกทีนึงพี่น้องเพราะว่ามันหก
แล้วก็ทาง
ยังแรงวิธีบ่มายามดอก
มันสั้นโพด
มันสั้นมันสั้น
แม่นมันสั้นย่านสุริยุทธ์มื้อพอกันอีกทีนึงเด้อครับ
มื่นใส่ต่อแม่ว่าหันเนาะ
เจ้ต่อหักเสย
โอ้
ฮะ
ต่อหักบ่
หักเหรอต่อ
เจ้
แต่เลี
หอดเอว
เดี๋ยวคนบ่ไปหยัง
ยตนต่อเนาะ
โถต่อหู
สวัสดีครับสวัสดีตอนซีซอครับพี่น้องมาเลย อ่ะมาลุ้นกันต่อเด้อพี่น้องเอ้ย ยามเบ็ดตอนซีซอครับพี่น้อง เอา
สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง
ข้าใส่
รุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกันมื้อนี้ว่าสิหมานบ่หมานเช้านี่
สีแดงไป
เมื่อวานนี้ถือว่าหมานเติบอยู่เมื่อวานนี้เนาะ
คนละทางคนละ
เพราะว่ามื้อนี้มือกล่องบ่มาหรือว่าแม่มันติดบ่มาครับข้ายากลูกอยู่เดี๋ยวจังพ้อกันว่าไผสิหมานเบาปุ๋ยกับไผรุ่นครับมื้อนี้ ไป
นี่พี่น้องล้างแหลกแหกมันครับนี่ หอยชิลีคิดปลาไหลมันที่จากก็ได้ เดี๋ยวพี่น้องให้มันเป็นจากข้าวเพื่อน
ปลาปีนี้ถือว่าหลายอยู่เด้เนาะเพราะว่าใส่สำนี่ก็ถือว่าหมานอยู่ไหม
บ่กัน
แม่น
เหยียมมันได้แต่ตัวงามมันมายามยามคืนน้ำมันเลยบ่ตาย
เจ้ บัดเฮาบ่ได้มายามยามคืนข้าแต่ย่านอยู่
แม่น ยามแต่ปลาไหลเก่า
เออยามแตะปลาไหลเก่า
ผลงานวัยรุ่นครับพี่น้องนี่ปลาเข็งอันนี้
ไปรุ่นได้7ตัวครับ
นี่แหละพี่น้อง
เบ้าปุยได้เท่าไหร่
2 4 6 7ตัว
นั่นสมันเกิดเสมอกันเถาะ แต่ว่าไปรุ่นได้แต่ปลาเก่ง
ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกลงไป หาอยู่หากินบ้านเฮานะมันก็สิซ้ำนี่ล่ะปลาดุก
แม่นก็ส่ำนี้ล่ะก็ถือว่าเดียวเด้แต่ว่าหมู่บ้านตอนเขาเลี้ยงเฮาก็ถือว่าเฮาได้หลายเติบอยู่
ห่วย
เอาปลาไหลตัวเก่าไว้นำแน่ล่ะ มันอยู่ออกของเด้
<laughs> นั่นแหละ ใส่เงี้ยร้อยไว้
เสียเงี้ยร้อยไว้เต
แม่น
เอาถือว่าหมานครับเช้านี้มื้อนี้พญรุ่น เบ้าปุยแล้วแม่วัดศิลป์บ่ได้มาครับอยากลูกอยากเต้าอยู่
ลูกเต่าเดาได้โรงเรียน
นั่นคักอยู่ดอก <laughs> คลิปนี้มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องเด้อไปใส่หมองได้ป้าพี่น้องติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับมันหมานครับพี่น้อง